อ่ะสวัสดีครับสวัสดีรอบบ่ายบ่ายค่ำๆบ่ายแก่แก่ แก่จนค่ำแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ไปรับไอ้เจ้า Mitsubishi Champ Champ Three นะครับ Champ Three คันนี้โอเคมากนะครับขับจากอุบลนะครับอุบลราชธานี นะครับขับจากอุบลครับ ปลายทางอำเภอสตึกครับ วิ่งแบบสบายๆ เพลงมีฟังครับผม แต่แอร์นี่แอร์เสียนะครับแอร์รถคันนี้แอร์เสีย ทุกอย่างโอเค ช่วงล่างนึบมากครับ ตัวนี้เป็น Champ Three นะครับ Champ Three ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นเอ่อหน้าปัดนะครับหน้าปัดเห็นหน้าปัดไหมครับ ตัวนี้หน้าปัดเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับหน้าปัดดิจิตอล อ่า บอกความเร็วเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็วัดรอบเป็นขีด นะครับ ส่วนเกน้ำมันและก็ เกความร้อนมันจะเป็นขีดนะครับขีด ขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดอย่างนี้นะฮะ นะครับ นี่นี่นี่ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับเกรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ภายในนะครับภายในสวยสวยมากเลยเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะไม่ขาดครับรถไม่ผุรถคันนี้เพิ่งทำสีเก็บสีมาใหม่นะฮะ แล้วทีนี้เอกสารนะครับเอกสารนี่เอกสาร เอกสารครบครับผมชุดโอนครบได้เลยโอนได้เลยครับชุดโอนครบ ทะเบียนนะครับทะเบียนทะเบียนปีหกสี่ครับยังไม่ขาด รถคันนี้เป็นรถที่พร้อมที่สุดเลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลย อ่าผมออกจากอุบล ออกจากอุบลเติมน้ำมันสามร้อยนะครับ ได้ครึ่งถังน้ำมันครึ่งถังสามร้อย ตอนนี้ก็หมดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว สรุปโดยรวมแล้วรถคันนี้น่าจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้แหละครับจากอุบลมาสตึก ก็ถือว่าโอเค safe เลยครับ safe ไม่ต้องไปติดแก๊สครับ safe เลย ความร้อนไม่ขึ้นครับความร้อนความร้อนตอนนี้อยู่ที่สองขีดนะครับสองขีดไม่ขึ้นยังไม่ตั้งแต่ขับมาความร้อนยังไม่ขึ้นขึ้นถึงครึ่งเลยฮะ เบรกดีคลัตช์ดีนะครับ เกียร์ไม่หลุด เกียร์ห้าเกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สองเกียร์หนึ่งไม่หลุดครับผม ระบบไฟนะครับไฟไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟอะไรออกทุกอย่างครับ test แล้วครับ สรุปโดยรวมนะครับสรุปโดยรวมรถคันนี้ สภาพเต็มร้อยเลยครับ ใช้งานได้เลย นะฮะ แล้วราคานะครับ ราคารถคันนี้จะตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาเงินมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รับรถกลับบ้านเลยครับ พร้อมกับชุดโอนนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ของดีนะครับ ของดี อยู่ไม่นานครับ รีบตัดสินใจ รีบตัดสินใจของดี หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ขับกลับได้เลย เอกสารครบ ทะเบียนไม่ขาด ใช้งานได้อีกยาวครับผม
แก้อาการท้องผูกได้อีก